สวัสดีครับเออวันนี้ก็ผมจะมา enchant ดาบโอเด้งของดาบครับดาบคู่เนี่ยผมก็เตรียมคัมภีร์มาเวลาจะ enchant เนี่ยมันเป็นตีบวกก่อนหรือว่าติดดาวอย่างเงี้ยเออถึงจะตีถึงจะ enchant ได้นะแล้วผมก็เตรียมอันนี้มาไว้คัมภีร์คัมภีร์แดงอ่าคัมภีร์แดงไว้สองอันเอ้ยสามดิเออคัมภีร์แดงหาจากไหนก็จะมีอยู่ในการ craft อยู่นี่ craft ระดับ อันนี้ระดับ ผมยังไม่ได้ล็อกอะ ผมยังไม่ได้ปลดล็อกอะ่ะ เออ ผมก็เลยยัง craft ไม่ได้ เอ่อ craft เราต้อง craft ตั้งแต่ระดับปกติสิบครั้ง แล้วก็มาระดับยากสิบครั้ง มันก็จะปลดมาเรื่อยๆ ถ้าเรา craft ปกติแล้วใช่ไหมอ่า ถ้าเรา craft ปกติแล้ว มันก็จะปลดมาระดับหายาก craft ระดับปกติเนี่ยสิบครั้ง แล้วก็มา craft ระดับนี้สิบครั้ง มันก็จะมาปลดระดับนี้ ระดับตำนาน อ่า แล้วเราก็ craft craft อันนี้อีกสิบครั้ง มันถึงจะเป็นคัมภีร์แดงนะ เออ คัมภีร์แดงแบบนี้ คัมภีร์แดง อ่า นี่ แล้วก็ถ้าแบบเราไม่อยาก craft ใช่ไหมเรามีการเติมตรงนี้ด้วยพันห้า Robux ก็แพงนิดนึง โอเค อ่า อันนี้ก็จะมาสุ่มละ ลองลอง ขอแบบดีๆอ่ะ ขอตี blessing อ่ะอือเอาหน่อย เอาหน่อย ขอละกัน นี่ผม enchant ไปรอบนึง โอเค เอานะ เริ่ม สามอันจะได้ blessing ไหม เฮ้ย อืม อันนี้เวลสามดีอยู่นะ สอง สาม โอ้โห ไม่ติด โอ้โห เกลือเกิน อะไรจะเกลือขนาดนี้เนี่ย โอ้โห เดี๋ยวเรารอรอรอเราแปลงร่างแล้วกด เดี๋ยวเราแปลงร่างแป๊บ อ่า แปลงร่างได้แล้วครับ เรียบร้อย ขอแปลงร่างก่อนละกัน ได้ไม้มาด้วยเว้ย ได้ไม้จากไหนวะเนี่ย ลอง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  ขอแบบตึงๆครับ ขอแบบตึงๆ ขอตึงๆครับ อ๋อ เอาหน่อย เอาหน่อย เอาหน่อยหน่อย มาดิ โอ้โห เวลหนึ่ง เวลสอง เวลหนึ่ง เวลสอง เวลหนึ่ง เวลสอง โอ้ติดอะไรครับเนี่ย เอาใหม่ เอาใหม่ กลับแปลงร่างกลับ แปลงร่างกลับ ยังไม่ค่อยดี ยังไม่ค่อยดี ขอ skill ไปทีนึงดิ นี่ไง skill ไป skill skill ไปขอหน่อย ขอหน่อยเนี่ย ขอแบบตึงๆ ขอแบบตึงๆ มาสิ มาสิ ไม่ใช่ ไม่ใช่ กดผิด กดผิด มา ขอติด blessing ได้ป่ะ ไป ปึ๊บ ปึ๊บ อ๋อเฮ้ย ติด blessing ว่ะเฮ้ยน้องก็ติด blessing ว่ะ เฮ้ย ตึงตึง
มี Blazing ไฟ
บอกเลยว่าตึงครับเบสติ blessing ครับ ติด blessing ครับอย่างตึงครับนี
Blazing ไฟด้วย
่ โอ้โห
ไหนไหนถือ ถือดิถือ แรงนะเฮ้ย
โอ้โห เอี้ย อย่างตึงอะครับ
ต้อง
ดวงดีจัดเลยอันสุดท้ายด้วย
Blazing นี้โคตรดี
โอ้โห เอาปิดปีหาลองปิดหาคิดดิเฮียโคตรเท่ จะเท่ไปไหนเนี่ยเป็นไง บอกเลยว่าตึงครับ
นะ
blessing ไฟ
ไอ้แค่นี่มัน Pay to win นี่หว่า
ของแท้ของแท้ครับของแท้ เรียบร้อยครับ ก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์
ไอ้เหี้ย
กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปนะครับ
เยี่ยวม่วง
ขอบคุณครับ
เยี่ยวเหนียว